สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่พอใจนะคะ ก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะคะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ย คนที่เขาจะมาแบบเล่นเกม Free Fire แล้วจะมาถ่าย เขาก็จะแบบเป็นคนเลเวลเยอะใช่ไหมคะ ส่วนเราเนี่ยก็ แบบ ก็เลเวลเยอะอยู่อะเลเวลประมาณ30แล้วนะ แต่ เราอะจะมาสอนวิธีการเอาตัวรอดจากการโดนยิงในหมวด 4v4 นี่คือการเอาตัวรอดที่เรียกไงอ่ะ มันก็จะมีตายบ้างแหละนะคะทุกคน มันก็จะมีตายแบบตาย บ้างแหละ อ่ะ ถ้าไงเราอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เราก็อยู่ในเซิร์ฟกันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งความจริงก็เรียก ซึ่งเพื่อนจะก็ถนัดพูดแบบนี้หรือว่าเรียกว่า ห้องก็ได้แหละ มันก็เรียกว่าห้องได้แหละนะคะ แต่วันนี้จะมาสอนอาการเอาการตัวรอด มีไอ้กากอยู่ตัวหนึ่ง อุ้ยกัดยิงเพื่อนเรา ไอ้กาก ไอ้กากแกต้องตาย รีบลงไปก่อนเลย โอเค โอเค รีบไปคิว เลือดนี่ก็ไม่ค่อยสู้ไหวแล้ว โอ้มันมาสอง <laughs> ไอ้บ้า โอ้ย <laughs> โอ้ยอย่างแรกนะฮะ แล้วคือเราต้องหลบก่อนนะฮะ แล้วก็รอเพื่อนนะฮะ แต่มันก็ไม่ไหวแล้วแหละ โอ้โหยิงซ้ำอีกแล้ว ทุเรศ ทุเรศโคตร เดี๋ยวแบนเลย ยิงซ้ำ ซึ่งวันนี้ก็จะไม่ได้มาโชว์แบบเล่นแบบสอนทำนู่นทำนี่นะคะ แต่วันนี้จะมาสอนการเอาตัวรอดจากการเอาไม่ใช่จะเอา <laughs> การเอาตัวรอดจากการโดนยิงในโหมด 4v4 นะคะทุกคน ซึ่งในโหมดเกาะสวรรค์ก็สามารถลองเอาวิธีนี้ไปทำได้นะคะ ซึ่งเราก็เป็นตัวหลามนะ แค่แต่นะขอไม่แอดใครหรือกัน โอเค เดี๋ยวโดนเพื่อประกันเรารู้ อู้มันมา โอ้ยิงไม่โดนอีก ไม่กระสุน
Double kill.
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน มาเบิร์ที่เบิร์วะเนี่ย
Triple kill.
โอเค ทีมเราได้ไป1คะแนน แค่นี้ <laughs> มันก็ตามกฎเกณฑ์ของมันแหละนะฮะหนึ่งคะแนนก็คือ1คะแนนนั่นแหละ และทุกคนก็รู้ไปหมดแล้ว แล้วจะบอกทำไมวันนี้เรา โอเค ซื้อไอ้วอลมา แล้วก็ระเบิดก็ซื้อมาปาเล่นๆนั่นแหละ ไม่ได้ซื้อมาทำเป็นประโยชน์อะไร ไม่ซื้อ มาเล่นๆ ขอหยิบหมดเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็ติดเกมนี้อยู่พอสมควรนะ มันสนุกไง มันสนุก <laughs> มันหนุกตรงไหน
First blood.
โอเคต้อง มันมาอยู่ตรงนี้ Oh my god What is this What is it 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 มันยิงใส่กันโอ้ยต้องไปช่วยตู่ก่อนต้องไปช่วยไอ้ตู่ก่อน
Double kill.
โอ้โห มันโผล่มาข้างหลังอย่างแรกนะคือการทำการหลบนะแต่มันก็จะเดินช้าอยู่นิดนึงนะถ้าเกิดเขายิง
Triple kill.
ไอ้ตัวตลกนี่มาทางนี้ ไปเพื่อนไปไปไป สวัสดีฉันคือตัวรากรกที่คอยซ่อนอยู่ตรงนี้อะไรฉันไม่รู้ว่าฉันจะมาทำเพื่อ มันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้าน ไง <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคอย่างแรกคือการมาซื้อปืนใหม่ไง เราต้องคอยสังเกตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะฮะเผื่อมีคนมายิง ด้าน หลังของเรานะแต่ด้านหน้าก็ยิงพอได้นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยนั่นก็คือต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวเขามายิงเรา เดี๋ยวไอ้พวก ไอ้คนกากนั่นแหละไอ้กากนั่นแหละมันมายิงเราหรือว่าไอ้ไก่นั่นแหละ คือไม่ได้จะมาบูลลี่เขานะแต่ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละเรา
First blood.
โอเคเพื่อนทำการเอาไอวอลมาแล้ว
Double kill.
แล้วจะไปยังไง แล้วเราจะไปยังไงอะ แล้วจะไปยังไง โอ้ยงงกันอะโอเคมันหายไปแล้ว แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย โอเคอย่างแรกกันขึ้นมาข้างบนเผื่อไอ้พวกไก่มันขึ้นมาข้างบนนะฮะ โอ้ไอไก่มันอยู่นั่น โอเค โอเค คือการเอาตัวรอดนะ คือการกดปุ่มซูมนะ กดปุ่มซูมนั่นคือกดปุ่มไหนนะ คือกดปุ่มนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีปุ่มซูมก็เล็งๆเอาก็ได้ละฮะ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะ มันก็จะพอใช้ได้อยู่นะ แต่มันก็อาจจะตายอยู่นะฮะ อาจจะตายง่ายอยู่นะ ถ้าอันนั้นอะ กินเห็ด เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาสอนการหาเงินด้วยนะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ หรือว่าคนที่โหลดมาใหม่นะฮะ มาสอนการหาเงินหาเพชรนะ แต่การสอนเพชรนี่ก็บอกตอนนี้ได้เลยแหละ ก็คือการได้การรับเพชรเนี่ยคือการไปแกะกล่องของขวัญนะครับทุกคน แกะกล่องของขวัญที่ไอ้พวกแบบมีของขวัญนั่นแหละ
Double kill.
มา อันนี้ มานี้แหละฮะ มาแจกนะฮะ ไอ้พวก
Triple kill.
เย่ เย่ ฮู้หลานชนะเลย โอเค <laughs> คือเราแบบเราต้องลดความจำเครื่องอีกนะ ถ้าเกิดคลิปนี้มันยาวไปเราต้องขออภัยด้วยนะฮะทุกคน อาจจะเสียเวลาการทำการบ้าน หรือว่าเสียเวลาการเล่นเกมของคุณ หรือว่าอาจจะเสียเวลา หรือว่าก็อาจจะทำให้คุณหัวร้อน โอเค สุดยอดไปเลยนะครับกดเรา สุดยอด สุดยอด ไอ้นี่ก็สุดยอดนะฮะ สุดยอดเลย สายเติมสายฟรีนั่นแหละฮะ เราเป็นสายฟรีนะฮะ หาของเองนะ หาทำมาหากินนะฮะ ทำมาหากินกันบ้าง ทำมาหากินกันบ้าง yeah โอเค ไปที่แต่งตัวแป๊บ ไม่เอาอ่ะ เราไม่มีเพชร เรามีแค่2เพชรนะครับ โอเค ถ้าโอเค เราก็มีอันนี้อยู่16อัน แต่ว่า9 4 20ไม่เอาเพื่อน เราไม่ขอแอคนะเพื่อน เรามีแค่น้องเราคนเดียวเพื่อน โอเค เราต้อง ถ้าเกิดคลิปนี้นะ มันแบบทำ ถ้าเกิดคลิปนี้ มันแบบ เรื่องไงเนี่ย มันเอาไปใช้ไม่ได้แล้วฮะ มันแต่ต้องขออภัยด้วยนะฮะ หาว่าพี่ใจนะฮะ ก็สอนได้เท่านี้นี่แหละ โอเค น้องเหมียวโตเต็มวัยแล้ว กระโดด โดดทำไม ไอ้ โดนนี่ก่อน สวยอันนี้อยากได้เนี้ยที่ เนี่ย มันมีแสงสีม่วงอ่ะสวย เปลี่ยนเป็นตัวละคร
Who wants to go for a run?
ดูสิ ได้รับบอลหนึ่งครั้งในโหมดใดก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้อง สหายตัวสอง เบอร์เบอร์ โอเค เราก็จะมาใส่ชิ้นต่อไปใส่ อะไรดี ใส่ไหนดีใส่นี้ ไม่เอา โอเคอันนี้ ใส่นี้ใส่นี้ อันนี้เราจะอันใช้อันนี้นะฮะ
Another lap completed.
โอเคเราจะไม่เป็นตัวละครน้องเหรอนะคลิปนี้มันก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ